สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันอังคารที่ 20 ธันวาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระหว่างบริเวณ 1,789 ดอลลาร์ถึง 1,798 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 104.33 ถึง 104.75 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.80 ถึง 34.84 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นหลังสถาบันวิจัยเศรษฐกิจเยอรมนีเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมนีประจำเดือนธันวาคมปรับตัวขึ้นสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์โดยภาคธุรกิจในฝั่งยูโรโซนที่เริ่มส่งสัญญาณการฟื้นตัวจึงส่งผลให้สกุลเงินยูโรดีดตัวขึ้นกดดันให้ดัชนีดอลลาร์ร่วงลงและกลับมาเป็นปัจจัยหนุนทองคำขณะที่มีแรงกดดันหลังเกิดความกังวลว่าการผ่อนคลายคุมเข้มโควิด -19 เพื่อเปิดประเทศของจีนอาจส่งผลให้ยอดติดเชื้อกลับมาเร่งตัวขึ้นซึ่งอาจนำไปสู่การล็อกดาวน์อีกครั้งอีกทั้งตลาดกำลังจับตาประเด็นอัตราเงินเฟ้อฝั่งญี่ปุ่นหลังรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมหารือ BOJ เพื่อปรับเป้าหมายเงินเฟ้อเนื่องจากหากมีการปรับเป้าหมายเงินเฟ้ออาจส่งผลให้ BOJ นะคะต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำประเด็นเหล่านี้อาจส่งผลให้เงินหยวนและเงินเยนอ่อนค่าลงได้ซึ่งจะหนุนดอลลาร์ให้ฟื้นตัวและกลับมากดดันทองคำแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์และ 1,760 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,745 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,810 ดอลลาร์และ 1,825 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,840 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 20 ธันวาคมปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 19 ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 20 ธันวาคมปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,500 บาทขายออก 29,600 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,970 บาท 76 สตางค์ขายออก 30,100 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 19 นะคะราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ